สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเก็บเห็ดในเกาหลีใต้ครับ ไปครับ ไปด้วยกันครับ พาไปเก็บเห็ดครับ ดูบรรยากาศครับ รอบๆ ครับ แต่ใยแมงมุมครับ ยุงเยอะมากครับ ครับ พาไปเก็บเห็ดในเกาหลีใต้ครับ ไปดูกันครับ เจอแล้วครับเห็ด ครับ นี่ครับเห็ด ครับ เห็ดในเกาหลีใต้ โอ้ย สุดแล้วครับ นี่ครับ นี่อีก โอ้โห สามอันครับ เก็บครับ เป็นเห็ดน้ำหมากเหมือนบ้านเราแล้วครับ เก็บไปครับ ครับ ไปดูกันครับ กันไปยาวๆ ครับ ครับ โอ้ เจออีกแล้วครับ ดอกใหญ่แล้วครับ นี่ครับ ครับ เก็บเห็ดด้วยกันครับ หาเลาะป่าครับ ขนุนอีกดอกครับ นี่ครับ แก่แล้วครับ ไม่เอาครับ ไปดูกันครับ ไปครับ ไปดูยาวๆ ครับ มาครับ เก็บเห็ดกันต่อครับ นี่ครับ เห็ดในเกาหลีใต้ครับ ดูครับ ดูครับ สวยๆ ดอกสวยๆ ครับ ได้เยอะแล้วครับ ครึ่งถุงแล้วครับ ดูครับ กันต่อครับ นี่ครับ เจออีกดอกแล้วครับ นะครับ โอ้โห วันนี้พามาเก็บเห็ดนะครับ ไปตกปลาไม่ได้ครับ ฝนตกครับ ฝนตกน้ำขึ้น เห็ด โอ้ มีใครทิ้งไว้ตรงนี้ โอ้ย ดอกอย่างสวยเลยครับ เอาได้อยู่ครับ ได้อยู่ นี่ครับ โอ้ ไปต่อครับ ดูครับ มีอีกไหมครับ สภาพป่าในเกาหลีใต้ครับ ข้างหน้ามีอีกดอกนะครับ ครับ ดอกใหญ่ครับ นี่ครับ ข้างล่างนะครับ โอ้ ได้แล้วครับ โอ้ อย่างสวยแล้วครับ อย่างสวยครับ วันนี้เห็ดพิษครับ กินไม่ได้ครับ ดูครับ ยุงเยอะครับ ยุงเยอะ ดูกันไปยาวๆ ครับ พาไปเก็บเห็ดในเกาหลีนะครับเนาะ เสาะว่าหากินเหมือนอยู่บ้านเราครับ อยู่ข้างบนดอกครับ โอ้ นี่อีกดอกครับ นี่เห็ดอะไรครับ โอ้ อย่างสวย แต่มันเป็นเห็ดข่าครับ กินไม่ได้ครับ ยุงเยอะครับ โอ้ย ก็มีแต่บรรยากาศต้นสนครับ ป่าครับ พามาเลาะป่าบ้างครับ วันนี้ไปตกปลาไม่ได้ครับ น้ำขึ้นครับ มาหาเห็ดบ้างครับ พามาหาเห็ดครับ อยู่ข้างหน้าอีกหน่อย ไม่มีก็พอแล้วครับ พอกินแล้วครับ โอ้ เจออีกดอกครับ ดอกสวยๆ ครับ สวยๆ เจออีกดอกครับ โอ้ ดอกสวยๆ ครับ โอ้ ดอกแฝดด้วยครับ นี่ครับ เก็บครับ ลงข้างล่างครับ ลงข้างล่าง นะครับ ใกล้พอกินแล้ว กลับครับ เดินกลับครับ พอกินแล้วครับ พอกินแล้ว เดินกลับครับ เดินกลับ หมายแถวนี้น่าจะมีเห็ดนะครับ ไปครับ เดินกลับไปหาจักรยานครับ พามาชมบรรยากาศครับ หาเห็ดในเกาหลีครับ โอ้ นี่อีกดอกครับ ข้ามไปได้ไงครับ โอ้ย ยังสวยครับ นี่ ยังสวยครับ ยังสวย ไปครับ โอ้ นู่นอีกดอกครับ ไปแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นแล้วครับ โอ้ย ดอกยังอ้วนนะครับ โอ้ ยังสวยครับ ไปครับ นี่นะครับ ถึงจักรยานแล้วครับ ครับ ลาแค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ